สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูการแก้ไขปัญหา ไฟที่จุดบุหรี่ชำรุด นะครับ ไฟที่จุดบุหรี่เนี่ยก็ไม่มีไฟเข้ามาจ่าย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้ เสียบ ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูว่า มันจะมีไฟเข้ามาหรือไม่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเสียบที่ชาร์จ แบตโทรศัพท์เข้าไปนะแล้วก็ จะสตาร์ทเครื่องยนต์ ลองสตาร์ทดูนะครับ ก็ สังเกตดูนะครับว่าเราจะไม่มีไฟขึ้นมา โชว์ที่โทรศัพท์เลยนะครับ อันนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่า ไม่มีไฟเข้ามา ไม่สามารถที่จะชาร์จ แบตโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูการแก้ปัญหากันนะครับ ว่าเราจะ แก้ปัญหากันอย่างไร นะครับ บริเวณที่ ที่ ไฟจุดบุหรี่นะก็จะมีฟิวส์ควบคุมอยู่นะครับ บริเวณใต้พวงมาลัยนะครับ เราก็จะเปิด ออกมานะครับมันก็จะมี ฟิวส์นะครับฟิวส์ ของไฟต่างๆ ฟิวส์นะครับ ใต้พวงมาลัย ก็จะมีสัญลักษณ์บอกฟิวส์ของไฟต่างๆไว้ นะ เดี๋ยวลองลองมาดูว่ามีฟิวส์อะไรกันบ้างนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นฟิวส์ก้ามปูนะ ฟิวส์ก้ามปูแล้วก็ มาดูกันนะครับว่า คืออะไร ครับเราก็มาดู ระบบฟิวส์นะครับ ใต้พวงมาลัยเราเปิดออกมา ก็จะมีฟิวส์ที่ บอกเอาไว้อยู่หลายประเภทด้วยกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า เราก็จะเห็น ฟิวส์ เขียนคำว่า ซี ไอ จี นะครับ ซี ไอ จี นี่ก็ หมายถึง cigarette ขนาด สิบห้า แอมป์นะครับ เป็นฟิวส์ก้ามปู cigarette ก็เป็นไฟที่จุดบุหรี่แล้วก็ไฟที่ชาร์จโทรศัพท์ นะครับ cigarette อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ระบบล็อกประตูนะฮะไฟระบบล็อกประตูอันนี้ก็ ดี เอฟ ก็ เป็นไฟ เอ่อ ที่เกี่ยวกับ ระบบไล่ฝ้า ไฟ ดี เอฟ ไฟเกต เกี่ยวกับเครื่องวัดไฟ wiper เกี่ยวกับ ปัดน้ำฝน ignition ก็ เป็นไฟเกี่ยวกับระบบ จุดระเบิดนะ อันนี้ก็ ที อาร์ เอ็น ก็เป็นสัญญาณไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน Tail นี่ก็ไฟท้ายนะครับ stop นี่ก็ระบบ เบรก นะฮะ ระบบเบรก แล้วก็มาไฟ เอส ที นะครับเป็นไฟ เกี่ยวกับระบบ เชื้อเพลิงระบบน้ำมัน นะอันนี้ก็เราก็สันนิษฐานได้และดูนะครับว่า ไฟที่เกี่ยวกับที่จุดบุหรี่ก็เป็นไฟ cigarette นะ ซี ไอ จี สิบห้า แอมป์ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูนะครับเราจะใช้ เครื่องมือ หรือว่าหาอุปกรณ์นะครับ มาถอดดูนะฮะ เราก็หา อุปกรณ์ใกล้ตัวก็ได้นะครับจะเป็นไขควงหรือว่า กุญแจพวงกุญแจที่มีอยู่ก็ได้ลองงัดออกมานะครับว่า ว่า ครับได้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองจะไปวัดดูนะครับว่า มันเสียหรือไม่อย่างไร นะ สำหรับฟิวส์ก้ามปูนะครับเราสามารถสังเกต ดูว่ามันชำรุดหรือว่าขาดหรือไม่ก็อาจจะสังเกตด้วยสายตานะครับเพราะว่ามันจะ เป็นเส้นโค้งถ้ามันขาดมันก็จะ ขาดออกจากกันนะครับสังเกตด้วยสายตาแต่ว่าบางครั้งมันสังเกตลำบาก มันอาจจะมีความขุ่นมัวซึ่งเราสังเกตไม่เห็น นะเราก็จะต้อง ใช้เครื่องวัดทางไฟฟ้านะครับมาวัด ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมัลติมิเตอร์วัดดูนะครับว่ามัน ใช้งานได้หรือไม่เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดูกับฟิวส์ที่สามารถใช้งานได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ครับ นี่ก็เป็น มัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะ วัด ค่าของ เอ่อความต้านทานนะครับหน่วยเป็นโอห์มเราก็ ตั้งค่ามาที่ ที่ช่วงย่านของ เอ่อ ความต้านทานนะครับซึ่งเราสามารถวัด เป็นค่าของมันแล้วก็รวมทั้งวัดค่าเสียงของมันได้นะครับ วัดเสียงเดี๋ยวเราจะลองลอง วัดโดย โดย วัดเสียงนะเราก็สายสายสีแดงแล้วก็เสียบไว้ที่ โอห์มค่าโอห์มนะฮะแล้วก็สายสีดำก็เสียบที่คอมมอน นะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะ ปกติถ้า ฟิวส์ที่ ที่ที่ไม่ขาดเนี่ยถ้าเราวัดแล้วมันก็จะมีเสียง คือมันถึงกันวงจรถึงกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะครับ วัดดูว่ามัน มัน ขาดหรือไม่นะครับ ไม่มีเสียงนะครับฟิวไม่มีเสียงเนี่ยแสดงว่าวงจรขาด นะวงจรขาด ไม่มีเสียง ก็หมายถึงว่าฟิวส์ของ เอ่อ ระบบ ไฟจุดบุหรี่หรือว่าชาร์จ แบตโทรศัพท์เนี่ยมันขาดทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ นะ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกับฟิวส์ที่ สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้เห็นว่าจะมีเสียงขึ้นมาเลยนะ มีเสียงขึ้นมานะครับ ก็มีค่าขึ้นมานะเราจะตั้งไว้ที่ วัดค่ามันเป็น โอห์มนะครับ เนี่ยจะมีค่าขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ โอห์มนะครับสำหรับฟิวส์ที่ใช้งานได้ นะ แต่ฟิวส์ที่ชำรุดถ้าวัดค่าแล้ว ก็จะไม่มีค่าความต้านทานขึ้นมานะครับเราวัดในช่วงย่าน ย่านของ ความต้านทานก็คือตัวโอห์มเดี๋ยวตัวนี้ ระหว่างช่วง ตั้งแต่ ยี่สิบ โอห์มไปจนถึง สองร้อย เมกะโอห์มนี่ก็เป็นช่วงการวัดค่าความต้านทานหรือวัดค่าเสียงก็ได้นะครับ ปกติก็ใช้วัดไดโอด พวกนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์เดิมก็เป็น ขนาด สิบห้า แอมป์เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดูนะครับว่า มันจะสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับว่าสามารถใช้ ชาร์จโทรศัพท์ได้หรือไม่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่ฟิวส์ขนาด สิบห้า แอมป์ตัวใหม่เข้าไปนะครับลองดูว่า มันจะสามารถที่จะ ใช้งานได้หรือไม่นะครับฟิวส์ เอ่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราซื้อมา แต่ว่ามันลักษณะมัน คือบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นฟิวส์ที่ เอ่อ มีความสมบูรณ์มากนักคือบางทีขามันใหญ่บ้างเล็กบ้างทางบ้างที่ใส่เข้าไปแล้วใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราลอง ลองเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปนะครับว่า มันจะสามารถใช้งานได้หรือไม่นะตอนนี้ผมก็ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับขนาด สิบห้า แอมป์เท่าเดิม เป็นฟิวส์ก้ามปูนะครับฟิวส์ สำหรับระบบ ระบบ ที่จุดบุหรี่นะฟิวส์ cigarette นะ ฟิวส์ฟิวส์ที่จุดบุหรี่นะ ฟิวส์ cigarette ตัวนี้ นะครับว่าเราลองสตาร์ทชาร์จโทรศัพท์ดูว่าสามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ผมจะ เสียบที่ ชาร์จโทรศัพท์ ไปนะฮะแล้วก็ จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่า มันจะ สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์อ่าขึ้นมาแล้วนะครับว่า เอ่อขึ้นมาแล้ว นะ ที่ขึ้นมาแล้วนะครับไฟ ไฟโชว์ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับ ที่ขึ้นมาแล้วโชว์มาแล้วว่าตอนนี้ก็ เอ่อโทรศัพท์ก็ชาร์จอยู่นะครับจะเห็น ไฟเห็นเห็น ว่าโทรศัพท์ ก็ชาร์จนะชาร์จเป็นจุดเขียวๆนะครับว่าชาร์จอยู่ ก็สามารถใช้งานได้ในขณะนี้ นะอันนี้ก็แก้ปัญหา ระบบไฟในรถยนต์ ไม่ติดนะครับฟิวส์ชาร์จโทรศัพท์ซึ่งมันเป็น ปัญหาที่ ปัญหาที่มองดูว่าเป็นปัญหาเล็กๆแต่ว่า มันก็ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันสำหรับฟิวส์ก้ามปู ที่ จะใช้ ในระบบต่างๆของรถยนต์นะถ้าเรามีสำรองเอาไว้ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ด้วยตัวเอง นะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ สาเหตุของการ ที่ฟิวส์ขาดนั้นเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุให้ให้พบนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่ตัวตัวเสียบ ตัวเสียบที่ที่ชาร์จบุหรี่ตัวเนี้ยมันมันช็อตมันลัดวงจรนะ คือ เราเรา บางครั้งบางคนก็สันนิษฐานเองว่าตัวตัวเสียบเสียแล้วก็ไปซื้อมาเปลี่ยนแต่ว่า ความจริงมันก็ไม่ได้เสียนะครับ เป็นเป็นที่ฟิวส์ฉะนั้นเราประการแรกเนี่ยเราควรจะตรวจสอบที่ฟิวส์ก่อนฟิวส์ก้ามปูแล้วก็ ถ้าใส่ไปแล้วมัน มันยังขาดอยู่เนี่ยก็ สันนิษฐานได้ว่าเป็นที่ตัว ตัวที่เสียบ เสียบที่จุดบุหรี่ตัวนี้นะครับ นี่ก็ ตรวจสอบฟิวส์ก่อนนะตามตามที่ได้นำเสนอไป นี่ก็เป็นเป็นวิธีการตรวจสอบ นะ ถ้ามันเป็นที่ฟิวส์ ก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ